ก็เดี๋ยวเข้าสู่ paper กันก็จะมีวันนี้จะมีตัว After You นะครับ AU เนี่ยก็มาเป็น Exclusive Talk กับเรานะครับก็ภาพรวมๆเนี่ยต้องบอกว่า มีการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็จะพูดเยอะนิดนึงเกี่ยวกับการที่มีการวาง Product ใหม่ที่เข้ากับไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ซึ่งถือว่าขายดีนะครับก็จะเป็นตัวขนมปังเนยสดนะครับนี่ก็เรียกว่าได้รับการตอบรับที่ดีเลยเพราะว่าไซส์ก็จะแพ็ค เล็กลงแล้วก็อยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ขยายที่ขายไปทั่วประเทศอันนี้ก็เลยทำให้ภาพรวมๆของตรงนี้เนี่ย add on มาให้ AU ได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีการร่วมกับอีกแบรนด์หนึ่งก็คือตัว Easy Bake เนี่ยก็จะเป็น Easy Bake X After You นะครับก็ขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น เหมือนกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางใหม่ที่ทาง AU อาจจะเน้นตรงนี้มากขึ้นเพราะพวกนี้นี่ก็จะทำให้รายได้เนี่ยเข้ามาได้ต่อเนื่องแล้วก็กระจายไปทั่วประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะสาขาของเขาอันนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นการเติบโตในระยะยาวได้นะครับส่วนสาขาใหม่เนี่ยก็จะพยายามเปิดในจุดที่มันมีนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นจะโฟกัสตรงนี้มากขึ้นสาขาล่าสุดที่เปิดก็คือที่เยาวราชถ้าใครได้แวะไปเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็จะแต่งเป็นกิมมิคเป็นแบบ โบราณนิดนึงเป็นแบบจีนๆเข้ากับธีมเยาวราชแบบนี้แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ค่อนข้างดีนะครับมันก็เป็นแผนที่น่าจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะเน้นในจุดที่เป็นพื้นที่นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้เนี่ยสัดส่วนชาวต่างชาติก็เพิ่มขึ้นมานะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่รับประโยชน์จากการท่องเที่ยวที่เติบโตด้วยล่าสุดก็สัดส่วนต่างชาตินี่เป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจากปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นเนี่ยพอแผนการเปิดสาขาใหม่ไปจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มเติมเนี่ยก็น่าจะ บูสต์ทำให้อ่านักอ่าเรียกว่าสัดส่วนต่างชาติเนี่ยดีขึ้นแล้วตัว billing ของต่างชาติเนี่ยเขาก็จะจ่ายมากกว่าคนไทยด้วยนะครับตามสถิติอันนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะเติบโตให้สำหรับ AU นะครับ ส่วนต่างประเทศเนี่ยก็จะเปิดที่พนมเปญนะครับก็น่าจะเปิดในช่วงไตรมาสสี่ปีนี้แล้วก็ ซี แอล เอ็ม วี ก็จะโฟกัสมากขึ้นในครึ่งปีแรกก็จะมีการขยายไปต่างประเทศมากขึ้นหลังจากที่หยุดมาสักพักหนึ่งนะครับนี่ก็ ถือว่า เป็นการขยายไปไปสู่ แหล่งใหม่ๆนะครับนี่ก็เป็นข้อดีของ AU งั้นเนี่ยภาพรวมๆก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ได้อานิสงส์จากท่องเที่ยวที่เติบโตด้วยก็ยังแนะนำซื้อเป้าหมายสิบสามบาทนะครับ อีก paper หนึ่งนะครับอันนี้อาจจะเป็น paper ที่ค่อนข้างยาวนิดนึงก็เลยขอสรุปเป็นสั้นๆนะครับว่าเรามีเป็น Tourism Corporate Day ด้วยก็จะมีหลายบริษัทเลยที่มาร่วมนะครับมี aot เอ เอ วี Mint Centel เอราวัณ แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี แต่ว่า โดยภาพรวมๆเนี่ยทุกบริษัทพูดไปในทางเดียวกันก็คืออุตสาหกรรมยังเป็นบวกนะครับแล้วก็ยังมีการเติบโตที่ดีนะครับอาจจะมีแต่ละตัวอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่ว่าถ้าภาพอุตสาหกรรมเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเรายังเป็น buy ทุกตัวนะครับแต่ว่าตัวที่เป็น top pick เนี่ยก็จะตอนนี้ก็จะเป็น aot เอราวัณ แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับตัว aot เนี่ยก็คือตัวค่า พี เอส ซี ใหม่ของเขาเนี่ยน่าจะเริ่มเก็บในช่วง ช่วงเนี้ยเป็นช่วง High Season เนี่ยน่าจะเริ่มเก็บเข้ามาก็น่าจะทำให้กำไรของเขาเนี่ยดีขึ้นนะครับเป็นเรื่องของค่า ค่าใช้สนามบินนะครับที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ดูเรื่องของแนวโน้มการฟื้นตัวท่องเที่ยวยังไง aot ก็ได้ประโยชน์ตรงนี้แน่นอนแล้วก็จะมีการขยายของดอนเมืองภูเก็ตแล้วก็เชียงใหม่ซึ่งน่าจะ enhance เข้ามาในปีหน้านะครับทำให้ aot ก็ยังมีการเติบโตที่ดีอยู่ เอราวัณเนี่ยอันนี้อาจจะนิดนึงก็คือเรื่องหลังจากเหตุการณ์ที่มีการเหตุการณ์ที่เกิดที่โรงแรมนะครับทำให้ยอดจองตอนนี้เนี่ยก็ลดลงมานะครับก็เชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะฟื้นกลับมาได้น่าจะเป็น impact ระยะสั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังมีเรื่องอีกอันหนึ่งที่เป็นความกังวลของตลาดก็เป็นเรื่องของการต่อสัญญานะครับที่ว่าจะมีการต่อ ยี่สิบ ปีเนี่ยตอนนี้ยังเจรจากันอยู่แต่ว่าแนวโน้มการต่อคงต่ออยู่แล้วล่ะเพราะว่าเอราวัณเองก็เพิ่งรีโนเวทอะไรไปแต่ว่าต่อไปแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะของต่ออีก ยี่สิบ ปีจากวันนี้หรือ ยี่สิบ ปีตั้งแต่หมดสัญญานี้ก็ยังคุยคุยกันอยู่นะครับภาพรวมๆก็ถือว่าไม่ได้มีประเด็นเรื่องที่ว่าไม่ต่อแน่นอนก็อันนี้ก็ถือว่าคลายกังวลได้แต่ว่าภาพรวมๆเราก็ยังเชื่อว่าเอราวัณจะเป็นตัวหนึ่งที่ฟื้นกลับขึ้นมาได้ดีในช่วง High Season นะครับอีกตัวที่เป็น top pick เราก็คือ เอ ดับเบิลยู ซี ยอดจองที่เข้ามาในช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่ถือว่าดีกว่าที่คาดนะครับแล้วก็เขาก็จะมีการที่พยายามเร่งเปิดโรงแรมที่ไป acquire มาในช่วงที่ผ่านมาประมาณ สามสี่ แห่งเนี่ยก็จะพยายามเปิดให้เร็วนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวที่เสริมเข้ามาในกลุ่มโรงแรมของเขาในช่วงสักปีสองปีข้างหน้านะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นคร่าวๆนะครับที่สรุปมาภาพรวมก็คือยังค่อนข้างดูดีนะครับก็จะมี top pick ก็เป็น aot เอราวัณแล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ